ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สามร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สอง สองเก้าเก้า สามสองแปดจุดเก้าห้า ยู เอส ดี ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณนะครับหมื่นกลางค่อนไปทางปลายแล้วนะครับ นี่คือมีดจากแบรนด์ kunwu นะครับ K U N W kunwu นะครับ kunwu knives dot com โมเดลคือ K เจ็ดศูนย์หก T หนึ่ง นะครับ K เจ็ดศูนย์หก Tango หนึ่ง นะครับ ชื่อรุ่นคือ Padre มั้งนะครับ P A D R E Padre หรือ Prad ไม่รู้นะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องแบบคล้ายๆเป็นกล่องเอกสารหรือกล่องซิก้าอะไรดูเหมือนกล่องปากกาสวยดีเหมือนกันนะ kunwu น่าจะเป็นแบรนด์ Chinese Inter หรือว่า Inter China นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิว kunwu ไปเล่มหนึ่งแล้วก็เจ้าของเดียวกันกับเล่มนี้แหละนะมิสเตอร์เจ้านายนะครับ ส่งยืมมาให้รีวิวก็ขอบคุณมากๆเลย เปิดกล่องมาข้างในจะเจอกับถุงนะครับ เป็นรูป โลตัสนะครับ ดอกบัวกับถุงกำมะหยี่ด้านในเป็นสักหลาดขนๆอันนี้นะครับ แล้วก็เหมือนตุ๊กตาน่ารักดี แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นผ้านะครับ ซึ่งผมว่าชอบนะ ผมไม่ค่อยชอบแบบกล่องแข็งๆที่ไม่มีถุงอะไรมานะครับ ให้มาเยอะอยู่ผ้าเช็ดนะครับ kunwu เป็นคอตตอนมั้งครับนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อีกนะครับ เป็นรูปน่าจะเป็นลาหรือม้าไม่รู้นะ ถือดาบใส่ชุดแบบเหมือนญี่ปุ่นหรือว่าจีนเลย นี่ก็เป็นหัวมังกรนะครับ สติกเกอร์ อันนี้เป็น business card นะครับ certificate ใบรับรอง สารดูดความชื้น แล้วก็มีดนะครับ มาในถุงพลาสติกป้องกันรอยขูดขีดอีกทีหนึ่ง ต้องบอกว่าหน้าตาดีมากนะ เจ้าตัวนี้นะครับ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นมีดที่ดูพรีเมียมมากนะ kunwu เองเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไร แต่ตัวแพงเขาก็มีเหมือนกันนะครับ นี่เรามาดูกันนะ เราลองมาชั่งน้ำหนักมีดเล่มนี้ดูนะ ผมเดาว่าน่าจะน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม อย่างน้อยๆต้องมีนะครับ น้ำหนักต้องประมาณนั้น โอ้เกินไปอีกนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัม ก็หนักเลย น้ำหนักเยอะตัวใหญ่นะครับ สาเหตุที่มันน้ำหนักเยอะตัวใหญ่เพราะว่าโลหะที่ใช้ผลิตด้ามนะครับ เป็นโลหะเนาะ เป็น Titanium อลลอยนะครับ เกรด หก เอ แอล หก เอ ไอ หรือ เอ แอล สี่ วี เป็นเกรดพรีเมียมแล้วนะครับ แล้วก็ใบเป็นสเตนเลสที่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใช้สเตนเลสจากบริษัท Voestalpine นะครับ เป็นบริษัทแม่ แต่ว่าเขาจะมีบริษัทลูกเยอะมากเลย เท่าที่ผมทราบก็จะมีบริษัท Böhler นะครับ ซึ่งเดิมทีมันเป็นของออสเตรียนะครับ Böhler เอ็ม สามเก้าศูนย์ อะไรนี่แหละนะ Böhler ออสเตรีย แล้วก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งคือ Udenom Udenhom นะครับ อันนั้นของสวีเดน แล้วอีกบริษัทหนึ่งคือ ASSAB นะครับ เอ เอส เอส เอ บี ASSAB ก็เป็น สาม บริษัทในเครือ Voestalpine นะครับ เรามาลองมาวัดขนาดเจ้าตัวนี้ดูแล้วกันนะ เป็นมีดพับที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ หัวท้ายนะครับ บริเวณที่ยาวสุดตรงนี้เลยจนถึงท้ายสุดตรงที่ยื่นๆตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ เกือบจะ ห้า นิ้วแล้ว ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ สิบสองจุดห้า เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ มีดกางได้น่าจะ สอง วิธีคือ วิธีแรกง่ายสุดคือคือดันรูตรงนี้นะครับ เพื่อเปิด จะใช้นิ้วโป้งดันก็ได้ หรือว่าจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางเพื่อดันก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยออกนะ เพราะว่า lock bar มันบีบแน่นอยู่นะครับ เจ้าของบอกว่าเล่มนี้ดีดแบบล็อกแบบปักมากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าตามันดูเออดู bad ass ดี bad แปลว่าเลว ass ที่แปลว่าตูดนะครับ ไม่ได้แปลว่าตูดเลวหรือว่าเลวตูดนะ มันเป็นสำนวนเป็น idiom นะ ประมาณว่าดูร้ายกาจดุดันดูแบบดูเอาอะดูเอามากนะครับ หัวท้ายเมื่อกางออกมาพร้อมใช้อยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้วเลยมาหน่อยนึง ขีดเดียวนะ ก็ตีซะว่า แปด นิ้วหน่อยๆ แปด นิ้วแล้วกัน ความยาวถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตรคือ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สองร้อย มม ส่วนใบนะครับ กาดเลยจนถึงปลายอยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตร ถ้าเป็นนิ้วก็ สามจุดสี่ สามจุดสามห้า สามจุดสี่ นิ้วโดยประมาณเกือบ สามจุดห้า นิ้ว ไซส์ขนาดของมีดเนี่ยเป็นมีดพับไซส์กลางค่อนมาทางใหญ่แล้วนะ ถ้าลองอยู่ในมือผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเป็นคนที่นิ้วไม่ยาวมือไม่ใหญ่นะ ผมใช้ถุงมือเบอร์ S นะครับ ใส่ M ได้อยู่ จะบอกว่าผมเป็นผู้ชายไซส์ S ก็ได้นะนะครับ ไซส์อะไรไซส์ S ผมสูงไม่เยอะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประมาณนั้นนะครับ อาจจะ under over เล็กน้อยนะ แต่ก็ตัวประมาณนั้น กางเกงใส่เอว ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสอง ไม่เกินนั้น รองเท้าก็เบอร์ แปด เบอร์ เก้า ประมาณนั้นนะครับ มือก็ไซส์ S นะครับ ก็เทียบกับมือผมแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่มีดเล็กนะ ทรงของใบเนี่ยจะบอกว่าเป็น Modified tanto หรือว่าจะเป็น Sheep Foot Lamb Foot Wharncliffe จะบอกเป็น revers tanto ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ แต่ค่อยไปดูในข้อมูลแล้วกัน แต่หน้าตาคือใบมันเป็นแบบนี้นะครับ โดยสันใบด้านบนจะมี jimping นะครับ กันเลื่อนยาวตั้งแต่บริเวณข้างในตรงนี้นะครับ จนถึงบริเวณด้านบนที่ผู้ใช้งานสามารถจะวางนิ้วตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะวางพักด้านบนนะครับ ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าแบบ thumb rest ก็คือ rest ด้านบนนะครับ rest ก็คือการพัก thumb ก็คือนิ้วโป้งนะครับ วางพักด้านบน บางทีก็เรียกว่า saber grip จับแบบจับดาบนะครับ ดาบ saber นะครับ บางคนก็เรียก Filipino grip จับแบบชาวฟิลิปปินส์นะครับ ก็แล้วแต่ ก็คือเอาเป็นว่าวางนิ้วพักแบบนี้ ในการวางนิ้วพักแบบนี้ส่งผลอะไรบ้าง ก็คือเราสามารถจะถ่ายแรงกดลงไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ control ใบได้ง่าย เพราะว่าโอกาสที่มันจะหมุนในมือนะครับ เวลาใช้งาน หรือว่าช่วยประคองให้มันออกแรงนะครับ ถ่ายแรงกดลงไปทำได้สะดวกเพราะว่าสันใบถูกนิ้วโป้งวางกดทับอยู่นะโอกาสที่มีดจะพลิกไปมาก็น้อยลงนะแล้วการ grip ก็ทำได้มั่นคงด้วย ส่วนการจับลักษณะเป็น hammer grip จับเหมือนค้อนนะตีแบบนี้ก็จับได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบจับแบบอย่างนี้มากกว่า ซึ่งลายพวกนี้ jimping ก็จะช่วยเบรกไม่ให้มือนิ้วถลำหลุดเลื่อนไปด้านข้างหรือว่าด้านหน้ามากกว่านี้ รูนี้มีการเจาะรูมาเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ดีไซน์ด้วย เป็นรูรูปทรงไม่สมมาตรนะครับ เป็นรีเหลี่ยมๆบอกไม่ถูก จะมีการสกู๊ปส่วนที่เป็นโลหะลงไปก่อนก่อนที่จะมีรูทำให้รูเล็กลงแล้วเพิ่มความแข็งแรงให้สัน ด้านบนจะมีการปาดลบความหนาของสันออกนะครับ แล้วก็ถ้าลองวัดสันมีดส่วนที่หนาสุดเลยตรงนี้นะครับ สามจุดห้า มม.นะครับมิลลิเมตรนะ ผิวใบนะครับก็เป็นผิวที่ไปทำ sand blast ก่อน หรือว่า bead blast พ่นทรายพ่นกรวดก่อน แล้วก็เอามาทำ stone wash อีกทีนะครับ ก็จะเป็นลายที่ด้านเทาๆนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นรอยขูดขีดเล็กๆนะครับ กระจายอยู่ทั่วใบเลยทำให้การเกิดริ้วรอยในอนาคตในการใช้งานเนี่ยมันไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่สะท้อนแสงมากเท่ากับใบซาตินหรือใบ high polish ขัดเงาด้วยนะครับ ส่วนการเจียใบขึ้นคมเนี่ยเท่าที่สังเกตดูน่าจะเป็น flat grind นะครับ หรือว่า high saber grind ซึ่งผมสัมผัสใบดูจะรู้สึกได้ว่าใบมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็เรียบลง ไม่เหมือน hollow ที่จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะเว้านะแต่อันนี้มันจะแบนแล้วก็ slope ลงมาที่คมนะครับทำให้การหั่นนะครับสไลด์ปาดตัดเหลาทำได้สะดวกมาก แรงเสียดทานข้างใบน้อยนะครับไม่เหมือน hollow กับ Scandi ซึ่งมีเยอะ แต่ก็จะมีข้อดีคือ hollow มันจะเฉียบมาก Scandi หรือว่า saber grind มันก็จะถึกมากเพราะว่าเนื้อโลหะมันเหลือเยอะ อันนี้ก็จะเป็นปาดตัดหั่นเหลาปอกนะครับทำได้ถนัด ปลายจะมีขยักสองขยักคืออย่างนี้แล้วก็ลงนะครับ แล้วก็ลงอีก ดูอีกทีก็คล้าย clip point เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตปลายดูจะเห็นว่าปลายเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าแนวสันก็จริง แต่ถ้าลองอวิเคราะห์ดูดีๆ คือปลายเนี่ยจะอยู่ตรง center ของใบพอดีนะครับ แล้วก็มาตรงเกือบจะตรงกึ่งกลางของจุดหมุนพอดีเลยนะครับ ซึ่งโอกาสที่ทำให้มีดเนี่ยเป็นมีด tactical แทงก็ทำได้นะ แต่ใบมันกว้างนะครับ ใบมันกว้าง มี belly หรือว่าท้องมีดที่โค้งนะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะใช้ปอกปาดนะครับ หั่นเฉือนสไลด์ได้ดีนะ และเป็นมีด slicey ที่หน้าตาดู tactical เท่ๆด้วย ส่วนบริเวณด้านขวาของใบนะครับ จะระบุไว้ สอง จุดก็คือตรงด้านหน้าตรงนี้ จะมีชื่อรุ่นนะครับ P A D R E นะอ่านอ่านว่า Prade หรือว่า Prade ผมก็ไม่รู้นะ หรือว่า Prade เฉยๆ ผมก็ไม่แน่ใจนั่นเป็นชื่อรุ่นนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าเขียนแบบนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้เล็กๆ จะเขียนว่า Vanax นะครับ V A N A X Vanax ซึ่งเจ้า Vanax นี้เป็นโลหะเกรดพรีเมียมเกรดสูงไฮโซของบริษัทนะครับ Voestalpine เลย ซึ่ง ASSAB Udenom แล้วก็ Böhler เขาก็จะมีตัวเด็ดของเขานะอันนี้น่าจะเป็นของบริษัท ASSAB A S S A B นะครับ ซึ่ง Vanax Steel มันคืออะไรนะครับ หาข้อมูลมานะครับ Vanax Steel มันคือ เขาจะเรียกว่าเป็น Super Clean นะชื่อเต็มคือ Vanax Steel Super Clean ประเภทของเจ้า Steel ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ประเภทที่เขาเรียกว่า Die Steel D I E Die นะครับ Die Steel คือโลหะผลิต จะเรียกว่าโลหะผลิต เบ้า อาจจะเป็นเบ้าตัดเบ้าหล่อเบ้าอะไรไม่รู้นะครับ แล้วแต่จะใช้ในอุตสาหกรรมแต่จุดเด่นของมันคือ มันมีความแข็งทนการเสียดสีสูงเหนียวนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงก็คือมันทนการกัดกร่อนสูงมากครับ สูงระดับที่แบบโดนน้ำยาโดนสารเคมี แล้วก็ไม่เกิดการผุกร่อนนะครับ ใช้งานได้ยาวนาน ก็เป็นจุดเด่นของเจ้า Vanax นะครับ ตัวนี้ทนสนิมเป็นสแตนเลสแหละมั้งทางทฤษฎีมันอาจจะไม่ใช่แต่ว่ามันทนสนิมด้วยนะครับ ก็เป็น ASSAB นะครับจาก Voestalpine ASSAB Vanax Super Clean นะครับ จริงๆ คือน่าจะเป็น Udenom ด้วยมั้งแต่ข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ มัน มาจาก ข้อมูลจากเว็บ ASSAB นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถามว่าดีกว่า เอ็ม สามเก้าศูนย์ ไหม ไม่แน่ใจอาจจะเทียบเท่า เอ็ม สามเก้าศูนย์ แต่จริงๆ ถ้า เอ็ม สามเก้าศูนย์ เนี่ย มันก็ท็อปมากแล้วนะนะครับ ประมาณนี้ ส่วนของโครงสร้างด้ามภายในก็จะเป็น Titanium อลลอยนะครับ ที่เป็นสเกลด้านนอก แล้วก็เจาะช่องระบายลดน้ำหนักรวมถึงด้านในจะมีการควักสกู๊ปออกนะ เป็นหลุมๆโบๆเห็นไหม นะครับ ด้านนี้ก็ด้วยนะ เพื่อลดน้ำหนักความ หนักของวัสดุ แล้วก็มีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงนะครับ แน่นหนาด้วย ส่วนโครงสร้างของด้ามจะโค้งลงตั้งแต่บริเวณตรงนี้ตรงก่อนแล้วโค้งลงเลยนะครับ ตรงนี้จะป่องท้ายจะเรียวรีกว่านะรีรีเรียวลดระดับลง มีการลื่นตรงนี้นะครับ ก็จับในลักษณะที่สามารถจะประคองมีดในลักษณะแบบด้านหน้านะ forward grip หรือจะเป็นการจับ reverse grip นะครับ ในลักษณะท่าทางแบบนี้ก็จับได้ถนัดด้วยนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยจะมีส่วนที่ไม่คมจะเป็นชอยขนาดใหญ่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะจับแบบนี้ และโชกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ในการใช้งานที่ต้องการ control ใบแบบปราณีตนะครับ กับงานละเอียดละเอียดได้ด้วยนะครับ ก็ไม่บาดมือเพราะมันไม่คม ร่องนิ้วก็กว้างนะครับ แล้วก็ด้ามก็ยาวด้วย ผิวของตัวด้ามนะครับ จะมีการออกแบบผลิตออกมาด้วยการใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี หรือว่าเครื่องจักรในการควักสกู๊ปลงไปนะกัดกลึงขึ้นมาเป็นลาย diamond นะครับ ลายเหลี่ยมเพชร บางคนก็เรียกหลามตัดนะ กระจายอยู่ทั่ว แล้วก็ด้ามก็ทำ Stonewashed sandblast Stonewashed มาด้วย ตัว bolt นะครับก็จะเป็น ball bearing อยู่ข้างใน ส่วนระบบล็อกและนิรภัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ liner lock เออไม่ใช่แก้ไขครับ เป็น frame lock นะครับ Titanium frame lock โดยด้านในก็จะมีการใส่ limiter นะครับ จะเป็นสแตนเลสเบรกเอาไว้เพื่อป้องกันตัวล็อกเนี่ยเดินทางเกินระยะที่กำหนดนะมันก็จะหยุดอยู่แค่นี้ มันจะมาอีกไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะยานหรือหักได้ ก็หยุดอยู่แค่นี้นะมาไม่ได้แล้ว แล้วก็มีการทำ insert ด้านหน้าเวลา Titanium ไปบดกับใบที่เป็นโลหะชุบแข็งแล้วมันจะสึกแล้วมันจะติดนะครับ แต่นี่คือลอยอยู่เลย ซึ่งดีมากๆนะครับ จุดหมุนก็เป็น ball bearing เซรามิกลื่นๆเลย แล้วก็คลิปที่ติดตั้งมาเป็นคลิปแบบ tip up carry นะครับ ซึ่ง เหมือนจะ ถอดได้แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวคลิปเนี่ยเขาไม่ได้ทำโค้งนะเขาทำตรงนะครับ แล้วก็คลิปเนี่ยเป็นแนว billet นะครับ เป็น Titanium เหมือนกัน มีตัว K อยู่ แล้วก็เวลาเหน็บเนี่ย ตัวคลิปไม่ไปกดโดน lock bar ซึ่งผมชอบนะ มันไม่มีปัญหาเลยเรื่องนั้นนะครับ กางก็ปักเลยนะแบบนี้ จะเป็นแบบ flick open นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจับกดโดนบล็อกเนี่ยมันจะเปิดไม่ค่อยออกนะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบมีด frame lock ก็เพราะแบบนี้แหละ แต่ตัวนี้จะเปิดอีกท่าหนึ่งคือ front flipper นะครับ โดยการจับแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเสียงปึ๊กมาก ลองดูอีกที โอ้โห นะครับ ด้านซ้ายบ้าง ดันแบบนี้นะครับ ช้าๆ ถึงใจ บอกเลยว่าถึงใจนะครับ ใครชอบมีดเปิดแบบหลอยๆ มันๆนะลอยๆ ภาษาใต้นะ ลอยๆ มันๆ ก็ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะ เป็นมีดที่เปิดมันมากนะครับ แล้วก็คลิปก็น่าจะถอดย้ายด้านได้ ส่วนท้ายจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมา น่าจะใช้เคราะห์ทุบอะไรได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งขนาดแบบมีทังสเตนอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เป็นรู lanyard แบบหกเหลี่ยมด้วย โดยรวมแล้วเป็นมีดที่เท่มากเล่มหนึ่งนะครับ แล้ววัสดุใบก็พรีเมียม ด้ามก็เป็น Titanium อีก Titanium Titanium นะครับ นี่คือ kunwu นะครับ ชื่อรุ่น Padre หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมอาจจะพูดอะไรแบบบ้าๆออกไปก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ลองไปหาดูหาซื้อกันเองได้เลยเนี่ยก็ขอบคุณมิสเตอร์เจ้านายมากๆที่ให้ยืมรีวิวนะครับ เป็นมีดที่เท่มาก นะครับ kunwu Padre Padre Vanax Super Clean นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าถึงสามร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าห้า ยู เอส ดอลลาร์หมื่นกลางค่อนไปทางปลาย เกือบจะเกือบจะ สองหมื่นนะหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนั้นแหละมั้ง แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.